ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งเป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆนะคะ แล้วก็สามารถทำเก็บไว้ในตู้เย็นเวลาหิวแล้วก็ออกมาคลุกเส้นแค่นั้นเองค่ะจบ ใช้ซอสพริกนะคะ หนึ่งทัพพีค่ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งทัพพีนะคะ น้ำส้มสายชู หนึ่งทัพพีนะคะ น้ำมันหอยครึ่งทัพพี และตามด้วยซอสฝาเขียวนะคะ ครึ่งทัพพี และซีอิ๊วดำหวานนะคะ หนึ่งทัพพีจ้ะ น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกป่น หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หรือถ้าใครชอบเผ็ดมากจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ น้ำเปล่า สาม ทัพพีนะคะ เอาไปตั้งไฟจนกระทั่งเขาเดือดเลยนะจ๊ะตัวเอง คนจนน้ำตาลละลายอะค่ะ พอเขาเดือดเสร็จปุ๊บ เราก็จะเคี่ยวต่ออีกประมาณสัก สิบ นาทีนะคะ เพื่อต้องการให้น้ำเขาข้นหนืดนิดนึงนะคะ เบาไฟเป็นไฟอ่อนนะตัวเองนะ แล้วทีนี้เราจะมาลวกเส้นกันเลยค่ะ ชอบเส้นอะไรก็ตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้กุ้งมีเส้นหมี่ก็ลวกเส้นหมี่ค่ะ พอแล้วก็จะลวกเนื้อทางเนื้อหมูเนื้อสัตว์ ลูกชิ้นอะไรตามใจชอบเลยผักเผือกอะไรเงี้ย กุ้งมีเท่าในครัวมีเท่านี้ก็ลวกไปเท่านี้นะคะ ตัวเองเส้นหมี่กุ้งจะคลุกอ่าน้ำมันหอมเจียวนิดนึงนะคะ เขาจะได้ไม่ติดกันวันนี้กินกันหลายคนค่ะ พอเขาสุกแล้วทีนี้เราก็เอาไปจัดจานกันนะคะ แล้วก็เอาน้ำซอสที่เราทำได้ที่เราทำได้ตะแกะมาคลุกเคล้าเส้นหมี่ให้เข้ากันค่ะ แค่นั้นเอง แล้วสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้หลายวันนะตัวเองนะ เก็บไว้เวลาหิวกลางค่ำกลางคืนนะคะ ไม่ต้องออกนอกบ้าน มีเส้นหมี่ติดไว้ค่ะ ลวกเส้นลวกลูกชิ้นลวกผัก แค่นี้เองค่ะ จบทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณจ้า